ต่อกรณีที่ มีข้อเสนอจากคุณเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในการที่จะสวดมนต์เพื่อสู้กับ ไวรัสโควิด -19 และก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ ขานรับ ที่จะให้มีการสวดมนต์ เพื่อที่จะสู้กับ เชื้อไวรัสโควิด แม้ว่าในทางวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นเรื่องที่งมงายก็ตาม แต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีผลทางจิตวิทยา ก็ต้องยอมรับว่าคนไทยในวันนี้เนี่ยจะติดเชื้อไวรัสโควิดหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าเกิดอาการที่เห็นได้ชัดก็คือจิตตก หวาดระแวงกังวล และก็เครียด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใช้วิธีการทางพระพุทธศาสนาเข้ามาช่วยโดยการวิธีการสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็คงจะให้มีผลทางจิตวิทยาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนประเด็นของการ เรียกร้องข้อเสนอให้ปิดเมืองปิดประเทศนั้นเนี่ย ผมคิดว่าหลายฝ่ายก็ค่อนข้างที่จะกังวล และก็เชื่อว่าทุกฝ่ายก็หวังดีปรารถนาดีต่อประเทศชาติ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยการตัดสินใจจะปิดเมืองปิดประเทศหรือไม่เนี่ยผมคิดว่า รัฐบาล น่าจะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ เพราะรัฐบาลเป็นศูนย์รวมข้อมูลทั้งหมด จะต้องชั่งน้ำหนักหักลบกลบหนี้กันทั้งหมดนะครับว่า จะทำยังไงต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยกับ วิธีการของรัฐบาลตั้งแต่เรื่อง จะปิดเมืองหรือไม่หรือว่าจะสวดมนต์เพื่อที่จะสู้กับไวรัสโควิด เพราะเชื่อว่าเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับสู้กับไวรัสโควิดเนี่ย ไม่ได้สู้ด้วยเล่ห์ก็ต้องสู้ด้วยมนต์ไม่สู้ด้วยกลก็ต้องสู้ด้วยคาถากันนะครับ ส่วน กรณี ความรับผิดชอบของท่านนายกรัฐมนตรี ผมก็ได้ติดตามการทำงานของนายกรัฐมนตรีก็ต้องยอมรับว่า เจอกับไวรัสโควิดก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสากันพอสมควร แล้วก็เห็นได้ชัดว่าวันนี้สุขภาพและก็ร่างกายของท่านนายกเนี่ยทรุดโทรมลงไปเห็นได้ชัด ผมรู้จักนายกตั้งแต่ปี 2553 ใน เหตุการณ์สช.ใกล้ชิดคุ้นเคยกัน เอาภาพตอนนั้นมาเปรียบเทียบกับภาพที่ตอนท่านเข้ามาเป็นนายกใหม่ๆ และก็เปรียบเทียบกับภาพที่ เห็นเมื่อวานนะครับ เห็นได้ชัดว่านายกรัฐมนตรี มีวัยที่ห่างด้วยตัวเลขเนี่ยประมาณ 30 ปีเห็นจะได้ นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า สุขภาพหรือว่า บุคลิกภาพร่างกายของท่านเนี่ยก็ทรุดโทรมลงไปอย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นก็ในภาวะแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรี ให้นำพาประเทศก้าวผ่านวิกฤต หวัดไวรัสโควิดนี้ไปได้ด้วยดี ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ